ดีค่ะ พบกับฟ้าใสกับคุณตาทองดีนะคะ
ข้างในหุ่นข้างใน
วันนี้ฟ้าน้องเจมส์นะคะวันมาดูเป็ดนะคะโอ้โห
ข้างใน ทางหนู ข้างในข้างในหู
นะคะ เป็ดบาบารี่ของน้องเจมส์ของเรานะคะ
เออ
มีไข่ด้วยเหรอ
ทางตะวันตกนั่นแหละ
อุ้ยเป็ดน่ารักจังเลยเนาะโอ้โหอ้วนจะมั่มเลยเนาะอ้วนทุกตัวเลยเนาะตัวหนึ่งก็2 ถึง 3 โลนะคะโอ้ยพี่เจมส์มาเอาไข่เป็ดแล้วลูก พี่เจมส์เก็บไข่เป็ดด้วยมีกี่ฟองลูกนับสิ ฮะ
สอง
อืม
สาม
อืม
สี่
อืม
ห้าหก
อืมเบาๆหรือแตก
เจ็ดแปด
โอ้ ได้8 ฟองเลยนะคะ ไข่เป็ด เอ๊ะ
ไปหาต่อ
เป็ดเนื้อมันไข่ได้ยังไงเนาะนะคะ เป็ดเนื้อเนี่ยไข่ได้ยังไงเนาะคะอู้ตรงนี้ มีไก่ด้วยเหรอลูกโอ้ไก่สวยมากเลยอะ
ไก่ชน
โอ้โหผสมพันธุ์เหรอขังไว้ผสมพันธุ์แน่นอนเลยเนาะ
อะไร นี่มันค่อยลุงเลี้ยงไข่
น่ะ ตรงไหนมีไข่อีกลูกดูสิ เหลือกี่ตัวเนาะเป็ดของเรา มีไหมลูก มีไหม
มีแค่7 ฟอง
มี8 ฟอง
1 2 3 4 5 6 7 8
มี8 ฟองนะ โอ้โหเราเป็ด มีกี่ตัวเป็ดลูกของเราเหลือกี่ตัว
ไม่รู้
นับดูสิ
แล้วก็เขาเอาไปกิน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เหลือประมาณ20 กว่าตัวเนาะเนี่ยเหลือ20 กว่าตัว โอ้โห ผลงานผลผลิตของพี่เจมส์นะคะ จากที่เป็น100 ตัวนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ20 กว่าตัวแล้วนะคะ ตายบ้างขายบ้างนะคะ
ออก
นี่นะคะ เกษตรพอเพียงเนาะพี่เจมส์เนาะ โอ้เลี้ยงเพื่อเสริมรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ เพราะว่า ฟ้าใสนะคะ เราก็เป็นช้างตกงานนะคะ รายได้ก็ไม่มีนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่ รายได้นะคะ ให้ทางครอบครัวของเรานะคะ ได้ทานด้วยเนาะได้กินด้วยนะคะ ได้ขายด้วยนะคะ นี่นะคะ น้องเจของเรา โอ้ไข่เป็ดแกนฟองกลับบ้านไปเจียวดีกว่านะ <laughs> นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดติดตามน้องฟ้าใสของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ